เอาเราวันนี้ก็ยังเป็น day one อยู่เนาะก็คือวันแรกของการเรียนคอร์ส สอวนเราถูกไหมอันนี้เป็นหัวข้อที่ สอง แล้วเนาะก็คือการ diff ที่ชื่อ Product Rule กับ Chain Rule ก็คือสูตรผลคูณ แล้วก็ Chain Rule แปลว่ากฎลูกโซ่เนาะทีนี้ที่เราเรียนกันมาทั้งหมดอะเรา diff ฟังก์ชันพวก polynomial เป็นแล้วถูกปะวิดีโอแรกเราจะพูดถึงว่าการ diff มันคืออะไรมันหมายความว่าไง แล้วก็ diff ฟังก์ชัน polynomial พื้นฐานยังไงเนาะ x กำลังสามบวกสาม x กำลังสองบวกสอง x บวกหนึ่งอะไรแบบเนี้ยโอเควิดีโอถัดมาก็คือพูดถึงฟังก์ชัน exponential กับ logarithm นิดนึงถูกไหมแล้วก็ให้รู้จักวิธีการ diff ฟังก์ชัน exponential logarithm แล้วก็ฟังก์ชันตรีโกณเพราะงั้นตอนนี้เรา diff ฟังก์ชันพื้นฐานได้แทบจะทุกฟังก์ชันแล้วถูกปะไม่น่าจะเจอฟังก์ชันพื้นฐานอะไรมากกว่านี้แล้วเนาะจริงๆมันมีพวก inverse function ยากๆอยู่แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งไอเดียก็คือทีนี้เรามีสูตรพื้นฐานเต็มไปหมดแล้ว diff ฟังก์ชันพื้นฐาน แต่เวลาเจอฟังก์ชันจริงๆในฟิสิกส์มันจะมาแบบผสมผสมกันถูกไหมคำถามคือถ้าเจอแบบนั้นเราจะทำยังไง วันนี้มันก็จะเหมือนเป็นการเอาสูตรที่เรามีทั้งหมดมาแบบทำให้มันยกระดับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งได้นะอันดับแรกคือสิ่งที่ชื่อ Product Rule เนาะ Product Rule ก็คือเป็นการ diff สองฟังก์ชันที่คูณกันอยู่ มันจะเป็นสมการสีส้มตัวนี้เนาะ มันจะมีฟังก์ชันที่ชื่อ f ตัวหนึ่งถูกปะเรียกตัวหน้าแล้วกัน ฟังก์ชัน g ตัวหนึ่งที่ชื่อตัวหลังเห็นไหม เวลาเรา diff หน้าคูณหลังเห็นปะมันจะได้เป็นหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า อันนี้คือหน้าเห็นไหม แล้วก็อันนี้คือ diff หลังถูกปะแล้วก็จะบวกด้วยหลังตัวนี้ แล้วก็ diff หน้าเห็นไหมโอเค เพราะงั้นถ้าเรามีสองฟังก์ชันที่คูณกันอยู่ แล้วเราอยาก diff มันถูกไหม มันก็ต้องใช้หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าโอเคอย่าลืมนะเวลาเรา diff เราต้องดูว่าเรา diff เทียบอะไรถูกไหม แล้วมองตัวนั้นเป็นตัวแปร ข้อนี้เขาบอกว่าให้หาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ x e กำลัง x เรามองที่ตัวแปร x เป็นหลักเนาะ ถ้าเราจะ diff เทียบ x เรามองที่ x อย่างเดียว อย่างอื่นมองให้เป็นค่าคงที่ไปเลย x มันอยู่สองที่เห็นปะมันอยู่ x ตัวนี้กับมันอยู่ที่ e กำลัง x ข้างหลัง เห็นไหมเพราะงั้นมันเป็นสองฟังก์ชันคูณกันอยู่ ฟังก์ชันที่ชื่อ x กับฟังก์ชันที่ชื่อ e กำลัง x ได้นะ เพราะงั้นฟังก์ชันที่ชื่อตัวหน้าถูกปะมันก็คือ x ฟังก์ชันที่ชื่อตัวหลังก็คือ e ยกกำลัง x โอเค ถ้าเราจะ diff ฟังก์ชันที่ชื่อ x e กำลัง x แบบนี้เนาะ มันก็คือหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าถูกไหม หน้าคือ x ได้ปะ diff หลัง diff e กำลัง x ก็ได้ e กำลัง x ได้ไหม บวกหลังก็คือบวก e กำลัง x diff หน้า diff x เทียบ x ได้หนึ่งถูกไหม ก็จะเป็นแบบนี้ เพราะงั้นมันคือ e กำลัง x คูณด้วย x บวกหนึ่งแบบนี้ โอเค ถ้าจากรูปนี้หน่อย ได้นะ ไม่มีอะไร หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า อันนี้คือ product rule ใช้เมื่อเจอสองฟังก์ชันที่คูณกันอยู่ ต้องการ diff ฟังก์ชันที่คูณกันอยู่เราใช้ product rule เนาะ หรือสูตร diff ผลคูณนั่นเอง ตัวถัดมาคือสูตรผลหารเนาะ ให้รู้ผ่านๆเฉยๆแล้วกันตัวเนี้ย เอาเป็นว่าในฟิสิกส์เดี๋ยวมันมีวิธีหลบอยู่ที่เราไม่ต้อง diff ผลหาร ใช้กฎลูกโซ่เนาะ ซับซ้อนกันนิดนึง แต่ว่ามันไม่ต้องจำสูตร diff ผลหาร มันจะมีส่วนที่เรียกว่าเศษถูกป่ะ แล้วมันก็มีส่วน ถูกไหม เวลา diff เศษส่วน สูตร diff ผลหารนะมันคือ diff เศษส่วน มันจะได้ตัวนี้เนาะ ส่วน diff เศษ ลบเศษ diff ส่วน หารส่วนกำลังสอง เพราะงั้นมันอาจจะต้องท่องนิดนึงเนาะ ส่วน diff เศษ ลบเศษ diff ส่วน หารส่วนกำลังสอง โอเค อันนี้เศษก็คือ e กำลัง x ถูกปะ ตัวส่วนก็คือหนึ่งลบ x กำลังสอง สมมุติเราอยากดิฟฟังก์ชัน fx ตัวนี้ถูกไหม f prime x มันก็จะเท่ากับส่วนถูกปะ ส่วนก็คือหนึ่งลบ x กำลังสอง ดิฟเศษก็คือ e กำลัง x พอดิฟ e กำลัง x ได้ e กำลัง x เนาะลบด้วยเศษก็คือลบ e กำลัง x ดิฟส่วนดิฟหนึ่งลบ x กำลังสองเทียบ x มันได้ลบ สอง x ถูกไหม เสร็จแล้วหารด้วยส่วนกำลังสองเนาะก็จะกลายเป็นหนึ่งลบ x กำลังสองทั้งหมดกำลังสองโอเคจัดรูปนิดนึงก็เสร็จแล้วแต่ไม่มีอะไรในทางฟิสิกส์ก็คือจะจบแล้วไม่มีปัญหาแค่นี้แหละส่วนดิฟเศษลบเศษดิฟส่วนหารส่วนกำลังสองอันนี้รู้ผ่านๆพอนะไม่จำเป็นต้องไปซีเรียสกับมันขนาดนั้น อันบนสำคัญกว่าเยอะหน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้านะมาดูกันตัวนี้ ให้หาอนุพันธ์ของฟังก์ชันนี้เนาะ ก็มองอันนี้เป็นตัวหน้าถูกปะอันนี้เป็นตัวหลัง เวลาหาอนุพันธ์ก็จะกลายเป็นหน้าดิฟหลังบวกหลังดิฟหน้าถูกไหมหน้าก็คือ x กำลังสามบวก สาม x ดิฟหลัง e กำลัง x ดิฟแล้วได้ e กำลัง x บวกหลังก็คือ e กำลัง x ดิฟตัวหน้าดิฟ x กำลังสามได้ สาม x กำลังสอง ดิฟ สาม x ได้สามแบบนี้เนาะก็จะได้คำตอบออกมาเป็นแบบนี้จัดรูปนิดนึงแต่ไม่มีปัญหา อันนี้ก็เหมือนกันมองอันนี้เป็นหน้าถูกปะมองอันนี้เป็นหลังโอเคเนาะถ้าใครยังดิฟตัวนี้ไม่เป็นมองเป็น x ยกกำลังหนึ่งส่วนสองก็ได้เนาะ <coughs> ไอ้ square root x ตัวนี้ เวลาเราดิฟฟังก์ชันนี้ถูกปะมันก็คือหน้า ก็คือ root x ดิฟหลังดิฟ e กำลัง x ได้ e กำลัง x บวกหลังคือ e กำลัง x ถูกปะดิฟหน้าดิฟ square root x ได้หนึ่งส่วนสอง root x แบบนี้เนาะ <coughs> ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ ถัดมาก็คือ x กำลังสาม sin x เนาะอ่ะขี้เกียจเขียนแล้วกันเราให้ fx เป็น x กำลังสาม sin x ก่อน เพราะงั้นเราจะหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันนี้ถูกไหมก็คือ f prime x หรือ df dx หรืออัตราการเปลี่ยนแปลงของ f เทียบ x หรือความชันของเส้นสัมผัส f เทียบ x ก็คือ diff ตัวนี้เนาะหน้า diff หลัง x กำลังสามคือหน้าถูกปะ diff หลัง diff sin x ได้ cos x บวกหลังตัวหลังก็คือ sin x ถูกไหม diff หน้า diff x กำลังสามได้ สาม x กำลังสองเนาะเพราะงั้นจัดรูปนิดนึงก็คือ x กำลังสาม cos x แล้วก็บวก สาม x กำลังสอง sin x แบบนี้ ถัดมาก็คือ e กำลัง x cos x เนาะเขียนชื่อฟังก์ชันนิดนึงจะได้ดูมีอารยธรรมขึ้นมาเนาะ e กำลัง x cos x โอเคเราอยากหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันเนาะเปลี่ยนสัญลักษณ์นิดนึงแล้วกัน df dx แล้วกัน หน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าถูกปะหน้าคือ e กำลัง x diff อ่าโทษทีหน้าเฉยๆก็คือ e กำลัง x ถูกปะ diff หลัง diff cos x ได้ลบ sin x ถูกไหม diff sin ได้ cos diff cos ได้ลบ sin หน้า diff หลังบวกหลังก็คือ cos x diff หน้าก็คือ e กำลัง x เฉยๆเพราะงั้นมันก็คือ e กำลัง x cos x ลบ e กำลัง x sin x นี่เนาะ โอเคที่เหลือทำเองเนาะเศษส่วนขี้เกียจ diff มันเสียเวลาพอสมควรโอเค มาดูหัวข้อถัดไปกันดีกว่า ปกติแล้วจะสอนค่อนข้างเร็วเนาะข้อนี้ แต่ว่าหัวข้อนี้อยากจะช้าลงนิดนึง เพราะว่าเรื่องของ composite function คือฟังก์ชันที่ซ้อนฟังก์ชันแล้วเราจะ diff แบบมันต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า chain rule เนาะ ซึ่งมันจะแบบค่อนข้างยากพอสมควร ก็ให้เวลากับมันนิดนึง มันมี สอง แบบคือใช้นิยามตรงๆกับ diff แบบเกรียนๆโอเคเดี๋ยวจะสอนทั้ง สอง วิธีเนาะ อันดับแรกเราต้องรู้จักของสิ่งที่เรียกว่า composite function ก่อนว่าฟังก์ชันประกอบคืออะไร ฟังก์ชันประกอบก็คือเราเอาฟังก์ชันไปซ้อนในอีกฟังก์ชันหนึ่ง นั่นคือไอเดียของมัน สมมุติเรามีฟังก์ชันตัวหนึ่ง fx ชื่อ sin x เนาะ อ่ะ ฟังก์ชันชื่อ fx คือ sin x ฟังก์ชันชื่อ gx คือ สาม x เราสามารถเอา สอง ฟังก์ชันนี้มาประกอบกันได้ถูกไหม สัญลักษณ์มันจะเป็นแบบนี้เนาะ fog ก็คือประกอบกันของ x หมายความว่าเอา x ไปใส่ฟังก์ชัน g ก่อน ไล่จากข้างหลังเนาะ เอา x ไปใส่ฟังก์ชัน g เสร็จแล้วเอาไปใส่ในฟังก์ชัน x ถ้าเราเอา x ไปใส่ในฟังก์ชัน g ปุ๊บ มันจะได้ สาม x ถูกไหม เสร็จแล้วเราเอา สาม x ไปใส่ในฟังก์ชัน sin x มันก็จะได้ออกมาเป็น sin สาม x แบบนี้ คำถามคือเราจะ diff ฟังก์ชันพวกนี้ได้อย่างไร ไอเดียมันเป็นแบบนี้ ถ้าเรามี y ตัวหนึ่งเป็นฟังก์ชันของ u แล้ว u เป็นฟังก์ชันของ x อีกทีหนึ่งได้ไหม y เป็นฟังก์ชันของ u u เป็นฟังก์ชันของ x diff y เทียบ x มันจะเท่ากับ diff y เทียบ u คูณ diff u เทียบ x นี่คือสิ่งที่เรียกว่า chain rule เนาะ y เป็นฟังก์ชันของ u และ u เป็นฟังก์ชันของ x diff y เทียบ x ได้นะเขียนเป็นไดอะแกรมดีกว่า y เป็นฟังก์ชันของ u ก่อนถูกปะแล้ว u เป็นฟังก์ชันของ x ถ้าเราอยาก diff y เทียบ x ถูกไหมเรา diff y เทียบ u ก่อน เสร็จแล้วเราคูณด้วย diff u เทียบ x โอเค นี่ชื่อ chain rule ใช้เวลานิดนึงนะ มันค่อนข้างยากพอสมควรหัวข้อนี้ คำถามคือทำไมเป็นแบบนั้นถูกปะอ่าลองจินตนาการนิดหน่อยว่าให้ u แล้วกัน u เท่ากับ g of x เนี่ย แทน x เป็นหมาเห่าแล้วกัน ได้นะ เสร็จแล้ว u เป็นปรบมือ y คือตีกลองแล้วกัน โอเค <coughs> x คือหมาเห่าจำนวนครั้งที่หมาเห่า y คือ u คือจำนวนครั้งที่เราปรบมือ y คือจำนวนครั้งที่เราตีกลอง โอเค เพราะงั้น du dx มันบอกว่าอัตราการปรบมือเทียบกับจำนวนครั้งที่หมาเห่าถูกปะสมมติเขียนหยาบๆแล้วกันว่าให้มันเป็นสาม <coughs> มันหมายความว่าถ้าเราหมาเห่าหนึ่งครั้งเราปรบมือสามครั้งจริงๆมันตีความแบบนี้ไม่ได้นะ แต่ให้ไอเดียเฉยๆได้นะ แบบนี้หมายความว่าหมาเห่าหนึ่งครั้งเราปรบมือสามครั้งถูกไหม แล้ว dy by du ก็คือจำนวนครั้งที่เราตีกลองเทียบกับจำนวนครั้งที่เราปรบมือถูกปะปรบมือหนึ่งครั้งตีกลองกี่ครั้ง ถ้า dy by du เท่ากับ ห้า หมายความว่า ปรบมือหนึ่งครั้งตีกลองห้าครั้ง ทีนี้ถ้าเราต้องการ dy by dx ถูกไหม dy by dx คือคำถามที่ว่าหมาเห่าหนึ่งครั้ง ตีกลองกี่ครั้ง เขาบอกว่า dy by dx เท่ากับ dy by du คูณ du by dx ถูกปะ โอเค ความหมายของสมการนี้ก็คือเอาจำนวนครั้งที่เราต้องปรบมือถ้าหมาเห่าข้างหลัง ก็คือ สาม ถูกปะ คูณด้วยจำนวนครั้งที่เราต้องตีกลองถ้าเราปรบมือก็คูณ ห้า ก็ได้เป็น สิบห้า ครั้ง ลองคิดดูนะมัน make sense หรือเปล่า หมาเห่าหนึ่งครั้งปรบมือสามครั้ง ปรบมือหนึ่งครั้งตีกลองห้าครั้ง เพราะงั้นหมาเห่าหนึ่งครั้งเราต้องตีกลองทั้งหมด สิบห้า ครั้งถูกปะ นี่คือความหมายของ chain rule ได้ไหมฟังก์ชันที่มันซ้อนกันหรือประกอบกัน นั่นคือในแง่ไอเดียเนาะ ในแง่คำนวณเดี๋ยวลองทำให้ดูเนาะ โอเค ฟังก์ชันตัวนี้มันคือ square root ของ x กำลังสองลบหนึ่งถูกปะ เรา diff ฟังก์ชันนี้ไม่ได้ปะมันไม่มีสูตรฟังก์ชันนี้เลยปะ โอเค ไอเดียก็คือมองเป็นฟังก์ชันซ้อนกันเนาะ เรา diff ฟังก์ชันที่ชื่อ root x ได้ถูกปะ โอเค เราสร้างตัวแปรก่อนเนาะ เราบอกว่า u เท่ากับ x กำลังสองลบหนึ่งได้ปะ เพราะงั้น fx ของเรามันก็จะกลายเป็น fu ได้ไหม f แทนที่มันจะขึ้นกับ x มันก็จะกลายเป็นฟังก์ชันที่ขึ้นกับ u แล้ว มันคือ square root u ป่ะ ได้ปะ f ขึ้นกับ u คือ square root ของสอง x กำลังสองลบหนึ่งได้นะ u ขึ้นกับ x อีกทีหนึ่งเพราะ u คือ x กำลังสองลบหนึ่งเพราะงั้นถ้าเราหา diff f เทียบ x ถูกไหม มันก็จะเท่ากับ diff f เทียบ u ก่อน คูณด้วย diff u เทียบ x อันนี้ทำจากนิยามตรงๆเนาะ เดี๋ยวทำวิธีอื่นให้ดูอีกทีหนึ่งโอเค diff f เทียบ u f คือหนึ่งโทษที f คือ square root u ถูกไหม diff f เทียบ u มันได้หนึ่งส่วนสอง square root u ได้ไหมนี่คือ diff f เทียบ u โอเคเสร็จแล้วคูณด้วย diff u เทียบ x u มันคือ x กำลังสองลบหนึ่ง diff u เทียบ x มันจะได้เป็น สอง x แบบนี้ป่ะ เพราะงั้นคำตอบออกมามันจะเป็นแบบนี้เนาะ มันก็คือ x ส่วน square root u ถูกป่ะ square root u ก็คือ x กำลังสองลบหนึ่ง โอเค นี่คือวิธี diff ตรงๆจากนิยามได้ไหมนี่คือวิธีการใช้งาน chain rule มันจะดูแบบยากๆนิดนึงเนาะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวดูวิธีเกียนนิดนึง มันจะได้เร็วกว่าเดิมแบบนิดนึง เราต้องการ diff ฟังก์ชัน square root ของ x กำลังสองลบหนึ่งถูกป่ะ เวลาทำก็คือไม่ต้องสนใจตัวนี้เนาะ เรามองให้ออกว่าฟังก์ชันอะไรมันซ้อนอยู่ในฟังก์ชันอะไร ฟังก์ชันนอกสุดคือ square root ถูกป่ะ ฟังก์ชันข้างในคือ x กำลังสองลบหนึ่งตัวนี้เนาะ เพราะงั้นเรามองไปแบบนี้ก่อน ถ้าเรา diff square root x ถูกป่ะ เรา diff แล้วมันจะได้หนึ่งส่วนสอง square root x ถูกไหม โอเคดูนะ f prime x ถ้าเรา diff root x เราได้หนึ่งส่วนสอง root x ถูกไหม ถ้าเรา diff square root ของไอตัวนี้ เราก็ควรจะได้หนึ่งส่วนสอง square root ของไอตัวนี้ไปเลย ได้ไหม diff root x ได้หนึ่งส่วนสอง root x diff root หนึ่งส่วน diff square root ของ x กำลังสองลบหนึ่งมันจะได้หนึ่งส่วนสองคูณด้วย square root ของ x กำลังสองลบหนึ่งได้นะ ทีนี้ข้างในมันไม่ใช่ x ป่ะ สูตรที่เราใช้เมื่อกี้ diff root x ได้หนึ่งส่วนสอง root x อันนี้ข้างในมันไม่ใช่ x ถูกป่ะ พอข้างในมันไม่ใช่ x ปุ๊บเราคูณด้วยผลคูณด้วยการ diff ฟังก์ชันข้างในซ้ำอีกทีหนึ่งหรือที่เราชอบเรียกกันว่า diff ไซน์นั่นแหละ diff x กำลังสองลบหนึ่งมันได้ สอง x ถูกป่ะ มันก็จะออกมาแบบนี้เนาะ มันก็จะได้ออกมาเป็น x ส่วน square root ของ x กำลังสองลบหนึ่ง น่าจะพอได้ไอเดียนะว่ามันทำงานยังไง ก็คือแบบเกรียนไปก่อน สูตรมันใช้ไม่ได้ แต่เราใช้ไปก่อน จงใจใช้แบบผิดๆไปก่อน แล้วเราก็ diff ข้างในมันซ้ำที่หลัง โอเค มาดูแบบนี้เนาะ <coughs> x กำลังสองบวกหนึ่งทั้งหมดกำลังหนึ่งร้อยถูกปะเดี๋ยวผมมานั่งกระจายหนึ่งร้อยเทอมมันยากถูกปะเรามองเป็นแบบนี้ก่อน เรามองเป็น diff อะไรสักอย่างกำลังหนึ่งร้อยเห็นปะโอเคนะ เรารู้ว่าถ้าเรา diff x ยกกำลังหนึ่งร้อยถูกปะมันได้หนึ่งร้อย x ยกกำลังเก้าสิบเก้าถูกไหมเรารู้ตัวนี้ปะโอเค เพราะงั้นเราเกรียนไปก่อน เวลาเรา diff f เทียบ x ถูกไหม diff อะไรสักอย่างกำลังหนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อย x กำลังเก้าสิบเก้าถูกปะเราก็มองไปเลยว่ามันเป็นตัวนั้น diff ไอตัวนี้กำลังหนึ่งร้อยก็ได้หนึ่งร้อยไอตัวนี้ x กำลังสองบวกหนึ่งทั้งหมดกำลังเก้าสิบเก้าคือเกรียนไปก่อนถูกปะอันนี้คือเราเกรียนอยู่นะ มันผิดหลักการอยู่นะโอเค แต่ว่าข้างในมันไม่ใช่ x ถูกปะ diff x กำลังหนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อย x กำลังเก้าสิบเก้าอันนี้ข้างในมันไม่ใช่ x เราเกรียนมาถูกปะเราต้อง diff ข้างในมันซ้ำอีกทีหนึ่งถูกไหม diff x กำลังสองบวกหนึ่งมันได้ออกมาเป็น สอง x เนาะ เพราะงั้นก็ได้คำตอบแล้วปะสองร้อย x x กำลังสองบวกหนึ่งทั้งหมดกำลังเก้าสิบเก้าเนาะ น่าจะพอได้ดีนะทำไงโอเค ฟังก์ชันนี้เหมือนกัน <coughs> เรา diff square root x ถูกไหม เราได้หนึ่งส่วนสอง root x ถูกปะโทษที root x มันอยู่ข้างล่างหนึ่งส่วนสอง root x แบบนี้ โอเค เรา diff square root x เรา diff square root ของ sin x ถูกไหม เราก็เกรียนไปก่อน มอง square root ของ sin x เป็น square root x ไปเลย diff หนึ่งส่วน x ได้หนึ่งส่วนสอง root x diff หนึ่ง diff square root ของ sin x ก็ได้หนึ่งส่วนสอง square root ของ sin x ไปเลย เกรียนไปก่อน ได้ไหม พอเราเกรียนเสร็จแล้วข้างในมันไม่ใช่ x ป่ะ มันข้างในมันเป็น sin x diff sin x ได้ cos x ถูกไหม ก็คูณเข้าไปซ้ำอีกทีหนึ่งมันก็จะออกมาเป็น cos x ส่วนสอง square root sin x แบบนี้ โอเค นี่คือ chain rule เนาะ มันใช้แบบนี้ วิธีการใช้งานเป็นฟังก์ชันที่มันซ้อนกันอยู่หลาย ๆ ชั้น <coughs> diff sin ของ x กำลังสองโอเค ทีนี้ต้องมองให้ออกเนาะ ฟังก์ชันอะไรอยู่ข้างใน ฟังก์ชันอะไรอยู่ข้างนอก x กำลังสองอยู่ข้างในถูกปะเสร็จแล้วมันโดน sin x ครอบไว้ข้างนอก เพราะงั้นมันต้องมอง sin x ก่อน เพราะ sin x มันอยู่ข้างนอกถูกปะ diff sin ได้ cos ถูกปะถ้าเรามี sin x เรา diff ปุ๊บเราได้ cos x ถูกไหมเพราะงั้นเราเกรียนเลย ถ้าเราจะ diff ไอ้ฟังก์ชันตัวนี้ถูกปะ sin ของ x กำลังสอง diff sin ได้ cos มันก็จะกลายเป็น cos ของ x กำลังสองปะแต่ข้างในมันไม่ใช่ x ถูกปะสูตรที่เราใช้คือ diff sin x ได้ cos x ได้นะ แต่นี่มันไม่ใช่ x มันเป็น x กำลังสองเพราะงั้นต้อง diff ข้างในซ้ำอีกทีหนึ่งได้ สอง x แบบนี้ เพราะงั้นมันจะกลายเป็น สอง x cos x กำลังสองโอเคนะ ทีนี้ฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งคือ sin กำลัง สอง x สองฟังก์ชันนี้ไม่เหมือนกันนะ ดูลำดับดีๆนะ อันนี้คือเอา sin x ไปครอบ x กำลังสองถูกปะแปลว่า x กำลังสองอยู่ข้างใน sin x อยู่ข้างนอก ฟังก์ชันนี้ทำ sin x ก่อน แล้วเอาทั้งหมดไปยกกำลังสองได้ปะเพราะงั้นจริงๆแล้วฟังก์ชันของเรา มันจะเป็น sin x ทั้งหมดยกกำลังสองแบบนี้ เห็นว่า x กำลังสองมันใหญ่กว่าปะเพราะงั้นเวลามองเรามองแบบนี้เนาะ diff x กำลังสอง diff แล้วมันได้ สอง x ถูกปะเพราะงั้นถ้าเรา diff sin x ทั้งหมดกำลังสองมันก็ได้เป็นสอง sin x ปะได้ไหมเกียนไปเลยถูกปะแต่มันไม่ใช่ x ปะข้างใน ข้างในวงเล็บสีชมพูเนี่ยเรา diff x กำลังสองเราได้ สอง x เรา diff sin x ทั้งหมดกำลังสองเราได้สอง sin x แต่ข้างในมันไม่ใช่ x ถูกปะข้างในไปเป็น sin x ต้อง diff ข้างในซ้ำอีกทีเนาะ diff sin ได้ cos ก็จะกลายเป็น cos x ออกมาแบบนี้ นี่คือคำตอบ โอเค น่าจะพอเห็นไอเดียแล้วเนาะว่าการ diff โดยใช้ Product Rule กับ Chain Rule มันทำงานยังไง Product Rule ใช้เมื่อมี สอง ฟังก์ชันคูณกันอยู่ Quotient Rule คือสูตรผลหารนานๆใช้ทีหนึ่งเนาะส่วน diff เศษลบเศษ diff ส่วนหารส่วนกำลังสองท่องไปเลยก็ได้ Product Rule สำคัญกว่าเยอะก็คือหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า สุดท้ายคือ Chain Rule เนาะ Chain Rule สำคัญมาก ในฟิสิกส์มันน้อยมากที่ฟังก์ชันมันจะมาแบบตรงๆให้เรา มันจะมาเป็นฟังก์ชันประกอบแบบนี้โอเคฟังก์ชันประกอบก็คือเกียน diff ไปก่อน เสร็จแล้วต้อง diff ข้างในซ้ำอีกทีหนึ่งจนกว่ามันจะได้แบบตรงสูตรที่เราใช้ แต่ไอเดียน่าจะได้อยู่เนาะไอเดียคือหมาเห่าปรบมือตีกลองเนี่ยแหละ คือมันเป็นฟังก์ชันที่เป็นฟังก์ชันตัวแปรอื่นต่อไปเรื่อยๆแบบนี้เนาะ อย่าง y ขึ้นกับ u แล้ว u ไปขึ้นกับ x อีกทีหนึ่งแล้วเราถามว่าถ้าเราขยับ x นิดนึงแล้ว y เปลี่ยนเท่าไหร่ นี่คือความหมายของ chain rule เนาะ มันคืออัตราการเปลี่ยนแปลงโอเคในอนาคตเราอาจจะเจอผมทำอะไรบางอย่างในฟิสิกส์ที่เกรียนแบบเกรียนสุดๆ ในอนาคตเราอาจจะเห็นผมเขียนอะไรแบบนี้ทางขวาดูปะเสร็จแล้วผมก็จะตัดอันนี้ทิ้ง แล้วมันก็จะเหลือ dy by dx แบบนี้เนาะ จริงๆแล้วผมทำอะไรแบบนี้อยู่นะ แต่ว่าในอนาคตมันไม่อยากลงรายละเอียด math ถูกปะไม่อยากนั่งอธิบายตรงนั้นเท่าไหร่ก็จะบอกว่าตัดอันนี้ทิ้งไปเลยแล้วเหลือ dy by dx มันตัดไม่ได้นะอันดับแรกมันไม่ใช่เศษส่วนถูกปะไอสัญลักษณ์ตัวเนี้ยมันไม่ใช่เศษส่วนโอเคไหมแต่ว่าในอนาคตทางฟิสิกส์มันแบบถ้ามองเป็นปริมาณเล็กๆ เป็นสัดส่วนของปริมาณเล็กๆ ไม่ได้มองในแง่ลิมิตอะไรเป็นแบบก็เป็น technical detail นิดนึงระวังนะ ในฟิสิกส์เราจะทำอะไรเกรียนๆแบบนี้ค่อนข้างเยอะอยู่ โดยเฉพาะในคอร์สนี้เนาะที่เราไม่ค่อยลงรายละเอียดการพิสูจน์โอเค ก็อย่าลืมไปทำการบ้านดูเนาะฝึกได้ แล้วก็ถ้าติดข้อไหนก็มาถามได้ตลอดโอเคปะนั่นคือส่วนหนึ่งของคอร์สนี้โอเคไหมอย่าพยายามกลัวที่แบบพอทำติดแล้ว ไม่รู้ว่าไปไงต่อกลัวไม่กล้าถามอะไรแบบนี้การทำผิดคือเรื่องที่ดีเนาะถ้าเราเรียนฟิสิกส์แล้วเราไม่ได้ทำอะไรผิดเลยมันเราจะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยโอเคปะหน้าที่ของเราคือเอาความรู้ที่มีพยายามไป adapt ใช้พอเราเอาพยายามไป adapt ใช้มันจะมีบางอย่างที่ถูกมันจะมีบางอย่างที่ผิดโอเคนะนั่นแหละคือตรงที่เราต้องเรียนรู้เรียนรู้ผ่านโจทย์โอเคไหม